ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง แสงเทียนนำทางนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการพูดคุยเกี่ยวกับ เหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเรายกตัวอย่าง เหรียญมา1ชนิดนะครับเป็นชนิดละ5บาทครับเป็น เหรียญที่ ค่อนข้างจะ หายากนะครับมี ราคาประเมินที่ค่อนข้างจะสูงครับ ฟังดูราคาประเมินแล้วคงจะ ถูกใจ พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญ มือใหม่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาที่ประเมินไว้ สำหรับเหรียญทั้ง3เหรียญนี้นะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมา เข้าเรื่องราวของ เหรียญ5บาททั้ง3เหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามให้กับช่องของเรา นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทาง เพื่อที่จะได้เป็น กำลังใจ ในการหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเริ่มกันเลยครับที่เหรียญแรกครับเป็น เหรียญ5บาทนะครับชนิดหนานั่นเองนะครับปี พุทธศักราช 2539 นะครับ เราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับ คิวโปนิกเกิลครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่5บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่9นะครับ ส่วน ชิดขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับส่วนด้านนอกของเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูป เฟืองจักรนะครับส่วนที่ พี่ๆน้องๆเห็นนะครับเป็นสีขาวและสีคล้ำๆนะครับก็คือส่วนผสมระหว่าง นิกเกิลกับเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับเราก็มาดูข้อมูลด้านหลังนะครับ ด้านหลังครับก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือ ปีพ.ศ. 2539 นั่นเองนะครับ ด้านล่างของเหรียญนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่า บาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2539 นี้ครับมียอดผลิตอยู่ที่ 28 ล้านนะครับ 485,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่า ค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจาก ว่านะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไป หลอมนะครับ แล้วก็ผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนกันต่อไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 100 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งครับ เป็นเหรียญ 5 บาทเหมือนกันครับ ปีพุทธศักราช 2532 นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญคิวโปนิเกิลนะครับสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้าครับก็จะมีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ มาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังครับตรงกลางเหรียญก็จะเป็น พระอุโบสถนะครับ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ส่วน ด้านบนนะครับ ขอบเหรียญด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2532 นะครับ สำหรับด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับ รุ่นปีพ.ศ. 2532 นี้นะครับ มียอดผลิต อยู่ที่ 86 ล้านนะครับ 339,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็น เหรียญที่มีอายุการใช้งานมาประมาณ 30 กว่าปีครับเป็นเหรียญ 5 บาทครับยุคต้นๆครับของเหรียญชนิด รุ่นนี้นะครับ รุ่น 5 บาทชนิดหนานะครับ จึงทำให้ราคาประเมินนั้นก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ ราคาประเมินนั้นจะอยู่ที่เหรียญละ120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมา แนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากมีการเรียกเก็บคืนแล้วก็มี การคาดการณ์กันต่างๆนานานะครับว่าเหรียญของ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นี้นะครับอาจจะมีราคาพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัว ภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับ สาเหตุหลักๆก็คือมีการเรียกเก็บคืนเหรียญ กันไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น เหรียญชนิดหนาเหมือนกันนะครับปีพุทธศักราช 2533 นะครับซึ่ง ลักษณะของเหรียญก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับถึงแม้จะผ่าน การใช้งานมาไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญครับก็เป็นเหรียญกษาปณ์ครับคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดง ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 5 บาทขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 24 มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่ 9 นะครับส่วนชิดขอบเหรียญนะครับที่เราที่เห็นนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ด้านนอกของเหรียญนะครับก็จะมี เป็นรูปเฟืองจักรนะครับโดยที่เห็นสีขาวและสีคล้ำๆนะครับนั่นก็คือ ส่วนผสมนะครับระหว่างเนื้อนิกเกิลกับเนื้อทองแดงนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับตรงกลางเหรียญครับก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามครับส่วน ด้านบนของเหรียญก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพ.ศ.ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2533 นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างนะครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ 5 บาทนะครับรุ่นปีพ.ศ. 2533 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 38 ล้านนะครับ 5,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยมากๆนะครับจึง บวกกับความเก่าแก่นะครับความหายากนะครับจึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่ง ที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับได้เริ่ม สะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ 120 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ